ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าวัดมังกรกมลวาสนะครับวัดเล้งเนยยี่เนาะ บรรยากาศแบบตอนประมาณห้าโมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นๆกันแถวๆนี้แหละทุกคน นี่บรรยากาศแบบช่วงเทศกาลตรุษจีน ถนนมังกร เดี๋ยวจะเดินไปที่ ว่าจะเดินไปที่หนุนเสือป่าไปติดฟิล์มมือถือกันกัน โอ้ บรรยากาศแบบ สีแดง ตรุษจีนเนาะก็จะแบบโคมไฟแดงอะไรทุกอย่างสีแดงไปหมด ไปทางนี้ วัดมังกร เดินเล่นๆย่าน ย่านเจริญกรุง อันนี้เจริญกรุงสิบสี่ ที่ครั้งที่แล้วพามาเดินเข้าไปด้านในอ่ะ ด้านในเขาจะมีของขายเยอะนะเป็นแบบของกินร้านของกินร้านขนมร้านไอศครีมนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปทางเสือป่า ตอนนี้คือเราอยู่ที่ถนนตอนนี้เขายังเป็นถนนเจริญกรุงอยู่นะ ร้านค้า ร้านใบ ทำไมทำไมต้องสองมือล้วงกระเป๋าด้วย <laughs> สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก็เข้ามาแล้วคือเอามือไหนซื้อของคะนี่ นี่นี่เสือป่าอยู่ด้านหน้าของเรา ก็ต้องข้ามไป นั่นไงเสือป่าพลาซ่า มันมันก็อยู่ติดกับรถไฟฟ้าอยู่ติดกับวัดมังกร นิดเดียว นี่เสือป่าพลาซ่าถ้าเดินไปนู่นก็คลองถมก็ต้องข้ามฝั่งนี้ปะ หรือไปข้าม ข้ามทาง ข้ามทางไหนที่มันข้ามได้ก่อนก็ไปเลยเลยนี่ เสือป่าพลาซ่านะครับ เดี๋ยวว่าไปติดฟิล์มกันฝั่งด้านนี้จะเป็นถนนราชวงศ์แล้วก็ถ้าเดินลงไปเรื่อยๆจะเป็นท่าเรือราชวงศ์นะฮะ เราสามารถโอ้จริงๆเราสามารถนั่งรถนั่งรถเมล์กลับบ้านได้เลยนะ ได้ เสือป่า แล้วไฟเขาอยู่ตรงไหน โอ้ ไฟเขียว นี่ตอนนี้เราอยู่เสือป่าทุกคนเรากำลังเดินเดี๋ยวไปหาติดฟิล์มไปดูไปดูเคสมือถือเนี่ย ถ้าใครมาก็คือมาที่วัดมังกรนะครับแล้วก็ออกประตูสามแล้วก็เดินผ่านวัดมังกรกมลาวาสแล้วก็เดินมาได้เลย นะครับนี่ ด้านในของขายเยอะมากแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ถ่ายด้านในให้ดูนะ เดี๋ยวพามาเดิน บรรยากาศ เดี๋ยวขากลับนั่งรถเมล์กลับดีกว่าแต่ว่าเดี๋ยวไปหาเดินเล่นกันนี่ไง ด้านในก็มีแบบของขายแบบเยอะแยะเลย ใคร อยากมาช้อปปิ้งก็นี่เลยนะฮะ ด้านนู้นก็มี ร้านค้า หลายอย่างมาก จะไปเดินดู เคสไหมหรือว่าจะติดฟิล์มแล้วก็ไป นี่ร้านติด ร้านติดฟิล์มติดฟิล์ม หมดแล้วมั้งแถวนู้นหมดแล้ว ที่ในร้านค้า ร้านค้าแบบเยอะมาก ไป เราต้องต้องขึ้นตึกนู้น ตรงนู้นมันจะมีของขายอยู่ บรรยากาศ ตอนเย็นนะครับ เออ อันนี้มีซ่อมมือถือซ่อมอุปกรณ์อะไรต่างๆนะ เนี่ยตึกข้างหน้าเนี่ย ตึกข้างหน้าหนุนเสือป่าพลาซ่า มันจะมีเคสมีเนี่ยติดฟิล์มก็มีนี่ เปลี่ยนจงเปลี่ยนจอ โอ้เยอะแยะเลยทุกคน ประมาณนี้นะเสือป่า ในตรงนี้ก็คือแยกเสือป่านะครับถ้ามาก็คือนี่ถ้าเราเดินตรงไปเรื่อยๆอันนั้นก็จะเป็นวัดมังกรกำลาวาสนะครับแล้วก็ตอนนี้คือเราเดินเล่นที่เสือป่าพลาซ่ากันนิดหน่อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเดินไปคลองถมต่อเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเดินทางนี้ยาวๆไปเลย ด้านข้างก็จะเป็นแบบ ร้านอุปกรณ์มือถือติดฟิล์มเปลี่ยนหน้าจอรับซ่อมด่วนอะไรเงี้ยถ้าใครจะมาที่นี่ก็นี่เลยนะฮะ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรนะครับ แต่ว่ารู้สึกจะมีรถสายแปดรถอะไรเงี้ยผ่านแบบเยอะอยู่นะ นี่เดี๋ยวดูอุ้ย อ๋อนี่เขามีแบบป้ายรถ ป้ายรถเมล์อันนี้เป็นป้ายรถเมล์ เขากำลังสร้างตึกอยู่ รู้สึกคลองถมพลาซ่าคลองถมเปิดห้าโมงเย็นนะ ตอนนี้น่าจะ ตั้งร้านแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีร้านขายของเยอะหรือเปล่าโอ้ตอนนี้คือ มันเป็นแบบอยู่บนทางอันนี้ นี่นี่เริ่มขายของแล้ว อันนี้ถนน ถนนอะไรอ่ะ ศรีธรรมธิราชนะครับ ถนนศรีธรรมธิราชนี่ นี่ติดฟิล์มติดอะไรเยอะแยะเลย มาเดินเล่นกัน ถ้าทุกคนมาเดินเล่นกรุงเทพมหานครเนาะ แถวนี้ก็เป็นอุปกรณ์มือถือล้วนๆ ร้านน้ำ แต่ว่าจริงๆอะแถวนี้เขาก็เปิดกลางวันไงเปิดทำการกลางวันช่วงเวลาแบบทำการทั่วไป ที่เราเดินมานี่ตอนนี้อยู่ที่เจริญกรุงสิบเจ็ดนะครับ อ๋อเดินเข้าไปด้านในก็มี เจริญกรุงสิบเจ็ด นี่ติดอันนี้ไหมเนี่ย โอ้ number four number five
นี่ร้านของมันเอง
นี่ไงใช่เป็นสาขาไง อุ้ยมีเสือช็อตมีอะไร ซึ่ง เดี๋ยวลองเดินเล่นๆไปก่อน นี่ของขายริมทางนะฮะ โอ้ เยอะอยู่ เจริญกรุงสิบ อันนี้อะไรเจริญกรุงสิบห้า ทางขวา อ๋อนี่ไงเขากำลังแบบ ตั้งร้านค้ากันปะ เออ ใช่ถ้าทำเป็นคาเฟ่ก็จะฟินเลย สวยงาม ในแถวนี้แบบ ถนนวรจักร โอ้โหยังไง เขากำลังสร้าง ใช่เนี่ยดูดิ เดี๋ยวแยก เอส เอ บี เดี๋ยวเขากำลังสร้างแบบโอ้อลังการอยู่นะตรงนู้นน่ะดูดิยาวไปถึงนู้นเลยทุกคน เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับ นี่อันนี้คือถนนวรจักรนะครับ มีขายของมีอะไรแบบนั้น เดี๋ยวเราก็จะ เดินเล่นเฮ้ยนี่ เราไปดูอันนี้ก่อนเราไปเดินเล่นตรงนี้กันคลองถมธรรมดาก่อนนะ อันนี้เป็นคลองถมพัฒนา อันนั้นคลองถมเฉยๆอ่ะ นี่คลองถมพัฒนาเขาบอกว่าเปิดห้าโมงจริงจะเปิดห้าโมงถึงเที่ยงคืนแต่ว่าตอนนี้ห้าโมงแล้ว ยังตั้งเขายังตั้งกันอยู่เลย อุ้ยถ้าใครมาใครมาก็อย่ามาห้าโมงนะเพราะห้าโมงเขายังไม่ตั้งเลยทุกคน นี่เดี๋ยวเราไปดูคลองถมตัวนี้ก่อน นี่ แถวนี้แบบก็จะเป็นคลองถมแถวนี้ก็จะเป็นแบบว่าอุปกรณ์ขายรถเอ้ยขายอุปกรณ์ แบบเกี่ยวกับรถยนต์เกี่ยวกับอะไรเงี้ยเนาะ นี่รถเมล์ เต็มเลยถนนยมราชสุขุม อืม ไหน อ๋อเขากำลังอุ้ยนี่กำลังตั้งเต็มเลย อันนี้คือเขาเก็บแล้ว ฝั่งทางนี้เขาเริ่มเก็บแล้ว นี่ นี่ตรงนี้คือคลองถมนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะฮะ เพราะอันนี้คลองถมเซ็นเตอร์อุ๊ย <laughs> ไปกินข้าวไหม ไปกินแบบ ไปไปกินแบบว่าเล่นๆขำๆนี่คาเฟ่อเม นี่มีร้านขายแบบว่าของต่างๆคลองถมเซ็นเตอร์นะฮะเดี๋ยวพาแบบเดินเข้าไปดูด้านในว่ามีอะไรบ้าง ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนมันก็ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับ ไฟฟ้า โอ้ยไฟแบบ สว่างจ้าสวยงาม นี่ ใช่ เนี่ยคลองถมคืออันนี้แหละที่เขามาซื้อ อุปกรณ์ เวลาแบบอุปกรณ์รถยนต์อะไรก็อยู่ในนี้ โว้ ไฟ เออใช่ เนี่ย เอาไปติดแบบอะไรต่างๆนานาติดป้ายติดอะไรนู้นยาวเขายาวเข้าไปถึงนู้นเลยอ่ะ ร้านเครื่องเขียนอยู่ชั้นสอง เราต้องเดินไปด้านใน ไปก็เดินไปนู่นเดินทะลุออกไปข้างนอกนู่น ไปเดินดูเอ้ยมีเครื่องเสียงด้วย มีร้านเครื่องเสียงเยอะแยะเลยทุกคน ป้าผู้ใดอยากได้เครื่องเสียงก็มาทางนี้นะ เห็นปะ โอ้โห แสงไฟระยิบระยับนี่ไงคลองถม ทางเดินสิบเอ็ด สิบสอง ทางนี้ไปทางไหนต่อ ลำโพงด้วย โอ้แต่ละจุดก็คือ นี่อุปกรณ์แบบ ของใช้ของสอยอะไรเยอะแยะมากมายเลย อยากได้อะไรก็มาเนี่ยคลองถมเปิดทุกวันนะครับอันนี้เป็นคลองถมคลองถมเฉยๆคลองถมพัฒนาจะเป็นตอนเย็นแล้วก็มาเดินคลองถมพัฒนาตอนเย็นก็ได้ คือจริงๆเราจะมาเดินคลองถมพัฒนานะแต่ว่าคลองถมพัฒนายังตั้งไม่เสร็จ ก็ <laughs> เลยมาเดินคลองถมเฉยๆก่อน นี่คลองถมอันนี้คลองถมเซ็นเตอร์ นี่คลองถม จริงๆคลองถมพัฒนาก็อยู่ด้านข้างนี่ <laughs> นี่คือคลองถมพัฒนาอยู่ด้านข้างนี่นี่คลองถมเฉยๆ อู้ยาวไปถึงนู้นเลย เขายังไม่เขายังตั้งไม่เสร็จเราน่าจะต้องรอประมาณทักหกโมงปะ อ้อมไปทางไหน ไปทางเดิมแหละ เดี๋ยวค่อยเดินเล่น เออสนุกสนานเฮฮา คือแบบว่าเราไม่ได้มาตั้งใจมาซื้ออุปกรณ์อะไรขนาดก็เลยพาเดินดูเฉยๆนะทุกคนเนาะ
นะครับ
ให้ดูแบบบรรยากาศแล้วกันเนาะเผื่อว่าถ้าใครแบบมีเวลาว่างก็ลองแวะมาได้นะฮะ มีมีขายของแบบเยอะแยะเลย
เราสามารถเบาเพลงได้ มีปรับ
อู้หนุนในซอย
เสียงใหม่ดังไปก็ลดเสียงใหม่ลงได้
ไป นี่อันนี้คลองถมคลองถมทางเดิน เฮ้ยด้านนี้มีอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูพาดูนิดหน่อย นี่พูดแต่ว่าเขาเริ่มปิดแล้วนะ น่าจะแบบปิดไม่ดึกนะ บลูทูธโหมด นี่ในซองในซอย เดินรอเวลาแล้วกันเนาะ เราเดินรอเวลาที่แบบเราจะไปเดิน คลองถมพัฒนานะฮะ อันนี้คลองถมเซ็นเตอร์นะฮะ แต่ว่าเขาเริ่มเขาเริ่มเก็บของแล้วเนี่ยฮะ เฮ้ยอันนี้อันนี้อะไรฮะ มีโซนเกมไหม โอ้มีแต่ไฟนะเนี่ย เป็นแบบงานไฟ งานไฟทั้งนั้นเลยอันนี้รถยนต์นะครับ นี่ พวงมาลัยรถยนต์อุปกรณ์รถยนต์อะไรต่างๆอยู่ด้านนี้หมดเลย เอาไปทางนี้ดีกว่า เอาไปทาง ทางนี้อันนี้เป็น รถจักรยานเด็ก อันนู้นมีของกินไหมไม่มีนะฮะ ไม่มีของกินนะครับก็จะเป็นแบบ ในร้านก็จะ feel เหมือนกัน คล้ายๆกันคลองถมจริงๆเยอะมากเลยนะเขามีแบบมีชั้นสองด้วยนะเมื่อกี้เนาะ แต่ว่าเขาเริ่มปิดละ ใครจะมาใครจะมาซื้อของคลองถมก็แนะนำให้มาตอนกลางวันเนาะเพราะว่าเนี่ยห้าโมงเย็นเขาเริ่มปิดไง แต่ว่าเรา มาคลองถมพัฒนามันมีสองที่นะอันนี้คลองถมเซ็นเตอร์นะกับคลองถมพัฒนาคลองถมพัฒนาจะเป็นแบบว่าเอ่อเป็นแค่ feel ตลาดนัดนะครับ อันนี้ ร้านขายรถยนต์ขายรถเด็กนะครับ ไป จำหน่าย อุ๊ย อืมอันนี้สติ๊กเกอร์ตัดสติ๊กเกอร์ ไปเดินออกไปด้านนอกกัน ไม่มีอะไรละ ประมาณนี้แหละ เมื่อก่อนคลองถมนี้ไม่ได้มาเดินคลองถมเซ็นเตอร์เนี่ยไม่ได้มาเดินนานมาก อ๋อร้านอาหารเขาอยู่ด้านหน้าแต่ว่าปิดแล้วนะครับ <laughs> หมดแล้ว นี่ วิวอุ๊อาคารนี้สวยจังอาคารสีเหลืองสวย ถนนเจ้าดำรง วัดพระพิเรนอ๋อครั้งที่แล้วเรามาเดินแล้ววัดพระพิเรน เราพามาไหว้พระไปแล้ว เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับเราอาจจะต้องเราอาจจะต้องไปนั่งเล่นก่อน เพราะว่า เขายังแบบ ไม่เสร็จ อยู่ระหว่างการตั้งลานกันอยู่นะครับ ไปนั่งเล่นแบบสบายๆไปนั่งแบบกินไก่ด้วย <laughs> ไปนั่งกินไก่ด้วยเนี่ยตรงนั้นเนี่ย ร้าน เอ บี ซี อ่ะไปเดี๋ยวเราแบบ เดินทางนี้นี่ไง นี่คลองถมเซ็นเตอร์นะฮะ มีที่จอดรถด้วยชั่วโมงละสามสิบบาท โอ้ด้านหน้าเป็นเซเว่นอีเลฟเว่น อ๋อ วิรถไฟฟ้า เนี่ยเห็นไหมป้ายไฟ โอ้โห เอ๊ หมดแล้ว นี่ มีร้าน กาแฟร้านอะไร ชั้นบนชั้นบนไม่อาจจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนี่ยมีชั้นล่างอะไรที่เขาขายเยอะๆเอ้ยนี่สายแปดผ่านมา รถเมล์สายแปดนะครับใครจะเดินทางมาก็มาสายแปดได้ ประมาณนี้ ในด้านข้างคือคลองถมพัฒนาเดี๋ยวรอให้เขาตั้งกันก่อนอาจจะต้องประมาณสักหกโมงหกโมงครึ่งเลยประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งนะครับ นี่ไง ตลาดคลองถมอุ๊ย อุ๊ย <laughs> ทำไมไม่เห็นค่อยมีเลย อ๋อ มีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด ร้านของกินนิดหน่อยอ้าวตายแล้วทุกคน เขา เขากำลังตั้งเหรอ ฮะ <laughs> สรุปเขาไม่มี เขามี คืนวันศุกร์ แต่เหมือนตอนนั้นเสาร์อาทิตย์เขาก็มีนะ หรือเขาไม่มีแล้วเหรอ เออ ไม่รู้นู่นนู่นหนึ่งมั้ง เดี๋ยวลองเดินดูก่อนทุกคน สรุปว่าไม่มีก็ถ้าไม่มีก็กลับ <laughs> ไม่มีก็กลับแค่นี้แหละ ทุกคนเขาไม่มีหรอก นี่นี่นี่ ในร้านมือถือคือเขามีวันศุกร์กลางคืน แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นกลางวัน เดี๋ยวเราเดินเดินย้อนกลับไปรถไฟฟ้า เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปรถไฟฟ้ากันแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเดินเล่นก่อน หาที่ไป <laughs> กลับบ้านกลับบ้านไปพักผ่อน หกโมงแล้ว กะว่าจะมาเดินเล่นคือจริงๆอ่ะ ไม่ไม่ได้บอกว่าเอ้ยจะมาเดินแบบจริงจัง เพราะว่าเราไปเดิน เล่นแบบแถวแถวเยาวราชมาแล้ว แต่ว่าแบบเอ้ยมันผ่านมาก็เลยบอกว่าแวะมาเดินเล่นแถวนี้ดีกว่า สรุปมาถึงปุ๊บไม่มีแล้ว ฮะ ไม่มีแล้ว เดี๋ยวกลับบ้าน ตอนหกโมง ตรงไปหัวลำโพง เลี้ยวขวาท่าน้ำราชวงศ์แล้วก็เลี้ยวซ้ายบำรุงเมือง กรุงเทพมหานครนะฮะ อืม อันนี้ก็จะมีแบบร้านขายของ ส่วนมากคือ ตอนค่ำเนาะก็ปิด ต้องมาเย็นวันศุกร์นะ ตลาดคลองถมกลางคืน เสาร์อาทิตย์เป็นกลางวัน ตรงนู้นทำไมไฟตรงนู้นสวยจัง เดี๋ยวเราไปทางนี้กันต่อ อืม โอ้ ร้านนี้ไฟสวยจังร้านแว่นตา ร้านแว่นตา แบรนด์นี้คือ เขาทำไฟสวยทุกที่นะสยามก็สวย เขาติดไฟแบบ อลังการทุกที่เลย ไม่น้องแฮปปี้ไปทางนู้น อุ้ยเปลี่ยนสีไฟด้วยเห็นไหม อย่างเจ๋ง นี่ เนี่ยถึงแยกเสือป่าแล้วทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราเดินตรงไปนู่นนะครับเพราะว่าเราต้องไปรถไฟฟ้า เอ๊ะป่าเดินต่อเนื่อง เฮ้ยน้องหมา น้องหมาน้อย บรรยากาศตอนค่ำคืนยามค่ำคืนนะฮะ ใน เอ็ม อาร์ ที ก็มีไม่ใช่เหรอ รถเมล์ สายสองห้า รถเมล์สายเจ็ด ไปไหนอะหัวลำโพง พากันเดินเล่นๆยาวๆไป อันนี้เจริญกรุงสิบเก้า ตรงนู้นเจริญกรุงสิบสี่ ช่วงนี้คือเป็นช่วงตรุษจีนนะครับ แต่วันนี้วันวันนี้วันแรกวันนี้วันจ่าย คนก็มาช้อปปิ้งซื้อของเยอะแยะเลย อันนี้ถนนมังกร ถนนมังกร ไปตรงนี้ก็คือวัด วัดมังกรกำมลาวาสนะฮะ โอ้ยคนเยอะจังแถวนี้ โอ้นี่ของขายแบบเยอะมากเลย วันนี้วันจ่าย พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันไหว้ วันต่อไปก็วันเที่ยว ของแบบ คนไทยเชื้อสายจีนเขาก็จะไหว้ วัด อ๋อวัดปิดแล้ว วัดปิดแล้วแต่ว่าคนมาถ่ายรูปกัน โอ้ทุกอย่างเป็นสีแดงไปหมดเลย ตรุษจีนจะแบบใช้โทนแดงเนาะคือจริงๆอ่ะถ้าถ้าแบบสัญลักษณ์อ่ะโคมหรือจะใช้สีแดงแต่ว่าถ้าเป็น เป็นคนก็จะใส่ชุดขาวนะฮะ ก็เหมือนกันกับ กินเจอ่ะกินเจก็จะเป็นสีเหลืองแต่ว่าคนก็จะใส่ชุดขาว ก็เป็นแบบ feel บริสุทธิ์ผุดผ่อง นี่ โคมสามร้อยห้าสิบ ขนมเทียนขนมอะไรก็มี อืม นี่เมื่อเช้าเรามาเดินเล่นตรงนี้แหละตลาดเล้งบัวเอีย ตลาดเล้งบัวเอียเจริญกรุงสิบหกนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งเจริญกรุงยี่สิบเอ็ด ก็จะมีของขายเยอะแยะเลย แล้วก็ด้านหน้าของเรานี้แล้วถึงแล้ว ด้านหน้าของเรา รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรประตูสามนะครับ ไปเดี๋ยวลงรถไฟฟ้า แล้วก็กลับนะฮะ เอ้ ลิฟต์ ไป